ถึงจะเป็นหนี้แต่ก็มีชีวิตทางการเงินที่ดีได้นะครับ fintips ในสัปดาห์นี้ เราจะพามาดู สาม เทคนิคจัดการหนี้ช่วงโควิดกันครับ ว่าทำอย่างไรให้ดอกเบี้ยถูกลงและมีเงินเหลือไปดูกันเลยครับ list รายการที่เป็นหนี้ออกมาทั้งหมดดู เพราะจะช่วยให้เรารู้ว่าหนี้แต่ละก้อนมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ ยอดจ่ายต่อเดือนแค่ไหน เพื่อทำให้เราวางแผนได้ง่ายขึ้น ต่อมาให้เราดูกระแสเงินสดที่มีในตอนนี้ ว่าจะจ่ายหนี้ไหวแค่ไหน ถ้าหากดอกเบี้ยมันสูงเกินไป อาจทำให้เรารับรายจ่ายไว้ไม่ไหวครับ มองหาหนทางในการลดรายจ่ายและดอกเบี้ย ทางเลือกที่ง่ายและทำได้เร็ว คือการรวมหนี้เป็นก้อนเดียวหรือรวบหนี้ครับ เพื่อให้เราเคลียร์หนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งสินเชื่อนั้นก็มีหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ ที่เราสามารถนำไปใช้ค้ำประกัน เพื่อขอสินเชื่อ เพื่อช่วยให้ดอกเบี้ยต่ำลง หรือสินเชื่อบุคคล ก็เป็นทางเลือกในการจัดการหนี้ที่สะดวกเช่นกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างการเคลียร์หนี้ให้เห็นภาพชัดๆกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเรามีภาระหนี้คือสินเชื่อรถยนต์ที่มีค่างวด หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ยอดหนี้ที่เหลือคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สินเชื่อส่วนบุคคล ค่างวดต่อเดือน สามพัน บาท มียอดหนี้คงเหลือ สามหมื่น บาท และบัตรเครดิตมีค่างวดต่อเดือน ห้าพัน บาท ยอดหนี้คงเหลือ ห้าหมื่น บาท รวมยอดหนี้ทั้งหมด สองแสนสามหมื่น บาท เท่ากับภาระที่เราต้องผ่อนต่อเดือนคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองครับ เมื่อใช้สินเชื่อรถแลกเงิน ttb Drive เคลียร์หนี้ สมมุติว่าขอสินเชื่อด้วยรถ Honda Civic ปี สองพันสิบเจ็ด วงเงิน ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาผ่อน เจ็ดสิบสอง เดือน เพื่อเคลียร์หนี้เดิม สองแสนสามหมื่น บาท เหลือเงินสดเพื่อต่อยอดอีก สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ และรวมภาระหนี้ต่อเดือนคือ เก้าพันสองร้อยสิบสี่ บาท เท่ากับว่าลดมาเท่าตัวเลยนะครับ ลองนำ สาม เทคนิคนี้มาปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ มีความรอบรู้เรื่องกู้ยืม เพื่อนำไปสู่การมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นได้ครับ สนใจสินเชื่อเพื่อรวบหนี้ ที ทีบี ก็มีให้เลือกหลายรูปแบบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ที ทีบี ที ทีบี ทุกสาขา หรือโทร หนึ่งสี่สองแปด ครับ
ที เอ็ม บี และธนชาตเปลี่ยนเป็น ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น